เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถหรูโฉมผู้นำอีกแล้วนะครับ คันนี้ราคาถูกกว่าท้องตลาดด้วยนะครับ Toyota Camry ปี สองพันสี่ นะครับ ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ปกติราคาก็อยู่ที่แสนกว่าครับ คันนี้รถก็ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะครับ เครื่อง สองพัน ครับ ใช้ได้ สอง ระบบ เบนซิน LPG นะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าน้ำมันแพงครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับ ลายไม้วิทยุจอหนึ่งดินนะครับ ภายนอกสีสันก็ตามรูปนี้เลยนะครับ โดยรวมไม่น่าเกลียดครับ ก็มีเก็บสีบ้างเป็นบางชิ้นนะครับ ช่วงล่างดีนะครับ ขับทางไกลได้สบายๆ ราคาที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เล่มเอกสารชุดโอนมีครบนะครับ ภาษี หกห้า นะครับ คันนี้รถสวยกว้างขวางครับ ท่านใดสนใจก็ดูรถได้ตลอดนะครับ รถอยู่ที่ชลบุรีครับ คันนี้บางแสนนะครับ ครับ เราดูกันเรื่อยๆรอบๆก่อนนะครับ มีชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับ สเกิร์ตชายล่างนะครับ ภายในยังสวยครับ แผงสวิตช์ลายไม้ เบาะหนังสีครีมนะครับ แผง control แผงสวิตช์ลายลายไม้นะครับ นะครับ สวยสะอาดครับ อาจจะมียับบ้างนะครับ เบาะหนังนะครับ โดยรวมแล้วยังสวยงามครับ สไตล์ วี ไอ พี เลยทีเดียว มีแอร์ตอนหลังด้วยนะครับ ตัวรถกว้างนั่งสบายครับ ขี่ดีนะครับ วิ่งดีครับรุ่นนี้ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ